สวัสดีค่ะพบกับเก๋เพชรยนต์อีกแล้วนะคะ เก๋อยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์นั่นเองนะคะ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์แล้วนะคะ แล้ววันนี้พาทุกท่านมาพบกับรถเก๋งเล็กนะคะ รถเก๋งเล็กที่มีความประหยัดน้ำมันนะคะ แล้วเป็นรถ ห้า ประตูด้วยนะคะ ข้อดีของรถ ห้า ประตูคือเป็นรถอเนกประสงค์ขนาดเล็กนะคะ มีที่เก็บของพับเบาะได้นะคะ เป็นรถอเนกอเนกประสงค์ขนาดเล็ก แล้วประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ ด้วยเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งจุดสอง ลิตรเท่านั้นนะคะ ที่เก็บพาดูวันนี้จะเป็นรุ่น All New ทั้งหมดเลยนะคะ สีเทาดำยอดนิยมเลยนะคะ จะมีทั้งรุ่น หนึ่งจุดสอง Smart หนึ่งจุดสอง Sport แล้วก็รุ่น หนึ่งจุดสอง Coupe Premium นะคะ ราคาเริ่มต้น สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน เท่านั้นนะคะ แต่ละคันนะคะคือให้เอกลักษณ์แล้วก็มีความสวยเหมือนกันนะคะ แล้วรุ่นรุ่นที่เป็น All New นะคะ ด้านหน้าเขาจะเป็นโฉมใหม่เลยนะคะ ไฟด้านหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ เกือบทั้งทุกรุ่นเลยนะคะ เดี๋ยวเกดจะพาดูแต่ละคันว่าคันไหนราคาพิเศษแล้วลูกค้าชอบบ้างนะคะ เราไปเริ่มกันคันแรกที่รุ่น หนึ่งจุดสอง Smart นะคะ มาดูกันที่คันนี้กัน นี่ หนึ่งจุดสอง Smart นะคะ คันนี้นะคะปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ราคาอยู่ที่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็ได้เป็นสีเทาดำมานะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งหมดเลยนะคะสำหรับคันนี้จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าจะผ่อนอยู่ที่ แปดพัน เท่านั้นเองนะคะ รายได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน สามารถออกรถคันนี้ได้คนเดียวไม่ต้องค้ำนะคะ ถ้าใครสนใจรุ่น Smart เก๋แนะนำคันนี้เลยนะคะ ได้รถปีใหม่อีกรุ่นหนึ่งไปใช้งานนะคะ รอบคันให้ดูเลยนะคะ ไม่มีร่องรอยการถูกชนใดๆแน่นอนนี่นะคะ รถสีสวยมากนะคะ เป็นรถ ห้า ประตูอเนกประสงค์มากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหน้านะคะ เราไปดูด้านหน้ากันสำหรับคันนี้นะคะ ด้านใน นี่ push start มีให้นะคะ push start มีให้พร้อมแล้ว แล้วก็พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ จอ touchscreen กล้องหลังมีให้พร้อมเลยนะคะ นี่เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Smart นะ เบาะได้เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ แล้วเบาะปรับมือยกนะคะ คันนี้ได้เป็นเบาะปรับมือยก ซอกเสาตรงนี้นะคะดูดูหัวน็อต ไม่เคยขยับเขยื้อนแน่นอน มออกยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ ซีลยางต่างๆนะคะ ยังอยู่ครบๆเช่นกันนะคะ ใครสนใจรถเก๋งเล็กคันนี้นะคะ กับ Toyota Yaris นะคะ หนึ่งจุดสอง Smart นะคะ คันนี้ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบสาม นะคะ เลขไมล์ ห้าหมื่น เท่านั้นนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะจ๊ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Sport นะคะ รุ่น หนึ่งจุดสอง Sport คันนี้ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ปี สองพันยี่สิบสาม กับไมล์การใช้งานนะคะ คันนี้ เจ็ดพัน เท่านั้นนะคะ เลขไมล์ เจ็ดพัน เองนะคะ ใครที่อยากได้รถ ห้า ประตูนะคะ รุ่น All New เลขไมล์ไม่น้อย เกณฑ์แนะนำคันนี้เลยนะคะ เลขไมล์แค่ เจ็ดพัน เท่านั้น ได้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง Sport เดี๋ยวเราไปดูรอบคันกัน นี่สีเดิมนะ สีเดิมรอบคันเลยนะคะ รถทุกคันนะคะไม่มีประวัติการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำมานะคะ ได้สีเดิมๆมาแบบนี้เลยนะคะสำหรับรถห้าประตูยอดนิยมนะคะ ตอนนี้เป็นขายดีมากในท้องตลาดใช้กันเยอะนะคะ แล้วสีเทาดำลูกค้าหาเยอะ คันนี้พิเศษตรงได้เซ็นเซอร์หลังมาด้วยนะคะ ถ้าเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง สปอร์ตได้เซ็นเซอร์หลังมาด้วยนะคะอ่ะคันนี้ก็น่าสนใจ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ถ้าใครสนใจแจ้งเกตได้เลย เดี๋ยวเรามาดูด้านในนะคะ ด้านในของตัวรถคันนี้นะ เขาจะได้กุญแจไขแบบธรรมดา รุ่นสปอร์ตนะคะ กุญแจไขธรรมดา พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction จอมีให้นะคะ แอร์เป็นแบบ manual แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะผ้านะ คันนี้นะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ นี่ให้ดูเลย ที่ปรับเบาะเป็นแบบมือยกนะคะ ซอกเสาบี หัวน็อตเดิมๆนะคะมอกยังอยู่ครบๆ ให้ดูโครงสร้างกันนะคะ ที่เพชรยนต์จะคัดแต่รถเกรด A มาให้ลูกค้านะคะ มั่นใจได้เลยนะคะ ซื้อรถที่นี่นะคะ มี warranty หลังการขายให้ด้วยนะคะ มั่นใจได้เลย แล้ว ยี่สิบ ยี่สิบห้า ปีที่เพชรยนต์อยู่มานะคะ มีลูกค้าอยู่ทั่วประเทศเลยนะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจคันนี้ หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะ ราคา สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ไมล์ เจ็ดพัน แนะนำคันนี้เลยนะคะ น่าใช้คุ้มค่าแน่นอนนะคะ กับรถปี สองพันยี่สิบสาม มาดูอีกคันนะคะที่น่าสนใจ คันนี้นะคะจะเป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง สปอร์ตเช่นกัน ราคา สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะจ๊ะ ไฟแนนซ์ฟรีดาวน์นะคะ คันนี้จะผ่อนอยู่ที่ แปดพัน เท่านั้นนะคะ ผ่อนอยู่ที่ แปดพัน กว่าบาทนะคะ ได้รถปี สองพันยี่สิบสาม เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สี่หมื่น นะคะ เลขไมล์ สี่หมื่นสามพัน เท่านั้นนะคะ อยากเข้ามาชมรถตัวจริงพี่ๆมาเยี่ยมชมได้เลยนะคะ มาที่บริษัทเพชรยนต์สาขาสุวินทวงศ์ได้เลยนะคะ อยู่ซอยระหว่างประมาณ สี่สิบหก นั่นเองนะคะ มาดูคันนี้นะคะ ด้านในของตัวรถ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction นะคะ แล้วกุญแจไขได้มาแบบกุญแจไขธรรมดานะคะ จอ touch screen มีให้นะคะ แล้วก็เบาะได้เป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยนะคะ ได้เป็นเบาะผ้านะคะ คันนี้เป็นรุ่น หนึ่งจุดสอง สปอร์ตนะคะ รถปี สองพันยี่สิบสาม ไมล์ สี่หมื่น นะคะ ราคาก็จะประหยัดลงนะคะ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าสนใจคันนี้ก็สามารถแจ้งเกตได้เลย รถสวยน่าใช้ทุกคันแน่นอนนะคะ แล้วรถที่นี่นะ มี warranty ให้หลังการขายด้วยนะคะ ถ้าสนใจก็แจ้งเกตได้ มาดูคันนี้พิเศษดีกว่านะ คันนี้จะเป็นรุ่น Yaris หนึ่งจุดสอง Premium นะคะ ปี สองพันยี่สิบสาม ได้เป็นตัวท็อปเลย ได้เป็นรุ่นพรีเมียมนะคะ ราคา ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ผ่อน เก้าพัน เท่านั้นนะจ๊ะ ไมล์การใช้งานอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะคะ เลขไมล์ สองหมื่นห้าพัน เท่านั้น ถ้าใครสนใจนะคะ คันนี้ก็ถือว่าได้ตัวพรีเมียมไปเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูว่าพรีเมียมได้อะไรมานะคะ รอบคันนะคะ เขาก็จะเป็นสีเดียวกันเลยนะคะ เป็นสีเทาดำ เป็นสียอดนิยมมากๆ เป็นรถอเนกประสงค์นะคะ รถอเนกประสงค์ขนาดเล็กที่มีความประหยัดน้ำมันแน่นอนนะคะสำหรับ Yaris ห้าประตูนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน ด้านในนะคะ ความแตกต่างที่ได้มา นี่ Push Start Push Start มีให้นะคะ พวงมาลัยเป็นแบบ multifunction แล้วจอ touchscreen ได้จอที่ใหญ่ขึ้น Air Auto ให้มานะคะ เบาะได้เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังสีออกเทานะ ออกเทานะคะ แล้วก็นี่ความพรีเมียมของเขาชอบมากเลยสีน้ำตาลนะคะ ให้ความพรีเมียมมากๆนะคะ แล้วเดินด้ายสีน้ำตาลเลยนะคะ แล้วได้เป็นเบาะหนังรอบคันเลยนะคะตัวปรับนะคะ ตัวปรับเบาะเป็นแบบมือยกมาแบบนี้เลย มาดูหัวเสานะคะ ซอกเสาเสาบีนะคะหัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีร่องรอยแกะเกาใดๆ มอกยังอยู่ครบๆด้วยนะคะ อยากให้ทุกท่านมาเยี่ยมชมมากๆนะคะ มาที่เพชรยนต์ลูกค้าขาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ มีรถดีๆนะคะ รถมือหนึ่งคล้ายๆน้องๆป้ายแดงเลยนะคะ น้องๆป้ายแดงเลย แล้วเราบริการนะคะ ยิ่งกว่าโชว์รูมรถป้ายแดงอีกนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ สอบถามเกได้นะคะ รถสวยทุกคันแน่นอนนะคะ จัดไฟแนนซ์ฟรีดาวน์ได้นะคะ เครดิตดีสามารถฟรีดาวน์ได้ สามารถปรึกษาการขายเกได้นะคะ สามารถปรึกษาว่าจะซื้อรถแบบนี้พี่ทำอาชีพนี้สามารถออกรถได้ไหม ปรึกษาเกได้เลยนะคะ เกยินดีให้บริการทุกท่านเลยนะคะ มาที่สาขาสุวินทวงศ์มีโปรโมชั่นพิเศษให้กับทุกท่านแน่นอนนะคะ สนใจคันไหนรุ่นไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งเกได้เลยสำหรับ Toyota Yaris ห้า ประตูนะคะ มีให้เลือกหลายคันเลยนะคะ แล้วก็มีส่วนลดพิเศษมีโปรโมชั่นให้แน่นอน บอกไว้เลยนะคะว่ารถสวยน่าใช้ทุกคันแน่นอนนะคะ ท่านไหนสนใจรีบทักหาเก๋โทรหาเก๋ด่วนได้เลยนะคะ วันนี้เก๋ต้องขอบพระคุณสำหรับการรับชมขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนวันนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอน วันนี้ต้องขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะ